สวัสดีครับสำหรับผมยุทธภูมิ Channel วันนี้ผมจะมา cast เกม Outlast นะมาต่อกันเลยนะฮะ เนื่องจาก ไปเล่นกับคุณกันมานานนะ อุ้ย กดผิด มา ช่องแคป มาละลา ไอ้ยะ โอ้มีคอมให้เล่น มีที่หลบด้วย จออะไรวะเนี่ย แสบตาแสบตาปิดกัน เฮีย โอเคปิดด้วยปิดด้วยปิดอย่างช้าๆ ปิดดิ ปิด ทำไมต้องปิดดังด้วย แฟ้ม เบอร์นะฮะรู้สึกว่าเจ ดืดดืดดืด Project Walk the Walker อะไร บิลลี่ มีหน้าต่อไปเรื่องอ่านไม่ออกก็นะ โอ้ย อ้าว เฮ้ยเห็นมือแล้วด้วยเมื่อกี้ มือดำเลยนะจ๊ะคุณหนู ตับไตไส้พุง เสียวอะร้อนปิดประตูปิดแม่ง อุ้ยร้อนขอไปอยู่ช่องแอร์ก่อนโอ้ยร้อนร้อนร้อน เฮ้ย ผมนี่ โอ้โหตามจะ what the fuck Sony Vegas โอ้โหไอคนนั้นเอง เอาแป๊บนึงมีข้อความ เพลงชิวกะ ผมนี่บวกเป็นเลย อะไรขึ้นกับผม อีกคริสต้องรับผิดชอบ เสียวอะ ซูม ทางตัน อ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับผมผมชิบหายไหม We are good to die เป็น intro channel ไม่อยากจะทรมานตัวเอง Go เซฟวิ่ง โอ้ยเชี่ยตกใจโอ้ย Record ไว้เลยกูเนี่ย โอ้เชี่ย คำหยาบหลุดปากเลยกู music อย่าบิ้ว ใครก็ได้ เดดดดด อุ้ยหลอนว่ะ อะไรของมึง อุ้ย เฮ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย ใครมาหั่นแดกศพตรงนี้ อย่ากูจะได้ เกิดอะไรขึ้นกับมึง อุ้ยเชี่ยตกใจ เหี้ย พวกมันไอ้พวกเขาคิว พวกเขาฆ่าพวกเรา คุณไม่สามารถสู้มันได้เอาอ่าน Can unlock the door ไม่ดูดอกกับ security แป๊บหนึ่งอะ มีอะไรมาใหม่ document เหรอ โน้ต ฉัน headshot ได้โอ้โหในเกม TF2 แม่งไม่ใช่ละ Fuck out of this นะจะอัด ทีนี้มึงอุ้ยเชี่ยลืมไปหลอน เฮ้ยใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีคริส เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวนะอีคิด มึงมาอยู่อะไร ตอนนี้ โอ้ยหลอนไปหมดแล้ว ปิดห้องนี้แม่งเลย กูชุดได้ โอ้ยเชื่อคิดจะรู้ไหมวะ อยากกูจะได้ คริส อีคริส baby pig little pig เฮ้ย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  อีอ้วน อีอ้วนพังโอเชีย music อย่าบิ้ว เฮ้ยเสียงเชี่ยอะไรเนี่ย คำหยาบหลุดปากมาหลายอันแล้วเนี่ย เฮ้ย หน้าตาทุเรศว่ะ ยัง สงสัยผมว่าไอ้ไม้นะมันง่วงแน่นอน ดูท่าหลับๆตื่นๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกับกล้องกู ไอ้เวน
Guard your life, son.
สรุปเลย เอากล้องกูมา โอ้ย Little Pig พอมาอยู่ที่ไหนของ โอ้ย เชี่ยเชี่ย อุ้ยเหี้ยตกใจเลยกู วิหลอนนะ เซฟไปยังวะ Security อะไรไม่บอกกูบ้าง โอ้โห ผลักสกู กระจกแตก แรง little ไอ้ little pig อะไร โพ เดอะกรุ๊ปกรุ๊ปเหรอ ยาม ยาม กระทืบหน่อยเด้อ กด J หรือกด N นะโน้ตเหรอ ไม่ใช่ กด J แน่เลย ถ้ากูอ่านออกอะ ถึงกูจะแปลไม่ได้อะ กูวิ่ง runner ท่านี้ กูทำเป็นได้ไงก็ไม่รู้ มีแบตแบบ มีแบตเตอรี่ให้กูเก็บไหม แบตเหลือ2ใกล้หมดละ เฮ้ย มึงหลอนกูอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวผมน่าจะบอกตั้งแต่ part แรกแล้ว แม่งมีแสงให้กูแค่นี้เองเหรอ เชื่อตกใจเลย เอาลง Outlast ไม่ต้อง cast เกมนี้ไม่ได้ก็ฝัน ผมฝันไป เฮ้ย เดี๋ยว คอมไปโดนไวรัสตั้งแต่เมื่อไหร่วะ น่าเล่นเกมว่ะ ไม่เชื่อตกใจ เฮ้ย อย่านะมึง คิว ซ้าย โอ้โห อุ้ยเชื่อมีแขนสะดุด ทำไมถึง หัว ดูหัวบ้าง กดอะไรนะ reload R ใช่ไหมโอเค สั่น เดี๋ยวแล้วกูจะเปิด ทำไม ขอ reload ก่อน โอเค เต็ม จบคลิปเพียงเท่านี้ครับบาย โอ้ยเท้าสั่นไปหมด